อุณหภูมิสูงออก
สวัสดีครับโดมออนซอนเดย์มาแล้ว นะครับบนฐานนี่คือ ทีมงาน ชัยเจริญนะครับ บวกถังเจริญ ผลงานในสนามแห่งนี้ จะเป็นจังใด สดใส หรือซาบซ่า ขนาดไหนนั่น ติดตาม ชัยเจริญ พระเอกใหญ่แห่งยางชุมน้อย มันหมานนะ
เป็นจังไหน ตอนนี้ผมไปฐานนะครับใส่ความพร้อมแล้วนะครับเริ่มจุดจับเวลา
บนฐานนะครับ ชัยเจริญ คอยทีมงานชัยเจริญ มันหมันนะ
ครับขออนุญาตนะครับคุณพ่อคุณแม่น้องลุงอยู่หน้าฐานขึ้นสูงสูง ลงสักซา ทำกันได้หรือไม่หลาย ชัยเจริญ บวกถังเจริญน้องผู้ล่วงลับขอให้ท่านจงโชคดี สาม สองไป เป็นไง ตื่นไทยครับ ที่นี่เลย ครับเป็นไม่ดี ขึ้นน้ำบินสูงนะครับ
ไปได้นะครับ
บินสูง
ทีลี่นะครับ
แน่นอนมากมาก
มันหมันนะ ชัยเจริญ
ผิดทาง จังหวัดสุดท้ายเป็นเกลียว โยกโตไหล ตีลูก สมควรแล้วแก่เวลา โอ้ยพอดีพอดี กับสี่สิบห้าวินะครับ อ่ะนี่ได้
เสือ ก็คือเสือนะครับ ชัยเจริญนะเสือร้ายนะครับจากยางชุมน้อยนะครับ
นิดนึงนะเด้อให้เปลี่ยนทางให้ก้อนนะครับ
หางโกงรับลมดีมากๆ
ข้างถูกกับเวลากำลังเปลี่ยนไม้เลยพี่น้องเด้อกำลังเปลี่ยนฐานไม้นะครับ
ครับผม
อ่ะเรียบร้อยเพื่อน
เบาหัวด้านซ้ายด้านขวา ขวายกไปเคลื่อนตัวไว้กลับขึ้นมาหาเพียงก่อน เบาดีลงดีเนื่องจากหางโกงก้านกล้วย
เบามากๆนะครับ
ศึกษาดูงานในการทำงานของพ่อแดง ลูก สามร้อยสิบคะแนนผ่านไป สามร้อย สี่สิบผ่านไป เอามา สามร้อยห้าสิบแปด
แน่นอนครับแน่นอนครับ
ขึ้นหอด